ครับ
ครับคลิปนี้จะมา พาชมนะครับชุดโรงงานบอร์ด 4x4 นะครับ ตู้เทอร์โบ ช่างบอย นะครับเสียงกลาง 4นะครับแฝนนะครับ เทอร์โบดอกระหำบอกดอกระหำนั่นแหละครับ ถามเจ้าของแล้ว ดอกระหำนะครับ18 นิ้ว นะครับ อ่ะ ไปดู ชุด คุมพลังเครื่องปรุง นะเครื่องปรุง ทีมงาน อะไรเนาะODS sound นะครับบ้านเทพอุดม นะครับ มิก เป็นของ Alto M ZMX 122X แม่น่ะ <laughs> ไม่ ของ ชัว URCD ปลั๊กไฟติดแรก D4 ก็ไม่ได้ใช้ นี่ครับ อะไรเนี่ย เห็น EQ
Equalizer
Equalizer คัด ไว้คัดใหม่ครับ
Modify
Modify อันนี้ก็ Cross Driver Rack นะครับ คุ้มพลังแท่นเดียวครับ Vortex นะครับประมาณ 5,000 นั่นน่ะ
5,000 RMS
5,000 RMS ครับ ประมาณ ทางละซีบ่ ทางละซี โหลดที่ประมาณ
2 โอห์ม
2 โอห์ม โอเค ฟังน้ำเสียง ดีเจเอิร์ธ ยอ นิ่งออนจิรา ติดกับลิขสิทธิ์ นิ่งออนจิรา สปอนเซอร์เนี่ย
ให้แล้ว จำตัดเยอะเด้อ จำตัดเยอะ
ตอบสั้น
หน่วยไอโฟนมันก็สต็อปเนาะ ตรงอย่างเดียวเลยฮะ
จับแล้วนี่เจ้าของเครื่องครับ ติดต่องานได้ทางไหนครับ
ทางเฟซบุ๊กโอมี่นะครับแล้ว
โอมี่
เบอร์โทรศัพท์ 0839309108 ครับ
0839309108
กันเองครับ
ครับครับ ก็คลิปนี้ก็ นะครับงานบวชบ้านดงนะครับ ก็ จบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ ชุด 4x4 นะครับ ODS Sound นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ